โทรศัพท์ฉันเป็นอย่างนี้ ทำไมมันไม่มีคน อ๋อ ดูนะครับ ติดก็ได้ เหมือนไข้จะขึ้น อ่า วันนี้มาดูพระสูตรนะครับ พระสูตรออกวัดสนมลาวนะ พระสูตร มันจะมี พระสูตรยุคท่าเกยก็จะเป็นจัมโบ้นะครับ อันนี้ของวัดสนมลาวก็จะเป็น พิมพ์จิ๋ว พิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ เอ้ย พิมพ์กลาง แล้วก็พิมพ์ใหญ่นะครับ แยกพิมพ์ก็จะมี มีแบบโรยแร่ด้วยนะ โรยแร่ก็มีนะ แยกพิมพ์ได้หลายพิมพ์มาก ก็จะมี พิมพ์นารายณ์ทรงครุฑก็มีนะครับ แล้วก็มีหลังยันนะก็มีนะครับ อ่า หลัง แล้วก็มี พระสูตรช้าง ช้างน้อยนะครับ ที่เขาเรียกกันนะ ก็เป็นพิมพ์แยกออกไปย่อยๆนะครับ แต่ว่าแต่ละพิมพ์ก็มีความ พุทธคุณเหมือนกัน แล้วก็ มวลสาร เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ เป็นของวัดสนมลาวนะครับ สร้างเมื่อปี เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูก่อนเดี๋ยว <laughs> รีบพูดไปไหนเนี่ย อันนี้น่าจะโดนสีมา อืม พระสูตร เป็นพระ ที่ถ้าใครเข้ามาศึกษาเริ่มดูจากพระสูตรก่อนก็ได้นะครับ ถ้าจะเล่นของ เนื้อของวัดสนมลาวนะครับ ก็ เป็นการ ดูพิมพ์ดูเนื้อได้ง่ายนะ ตำหนิเขามีไม่กี่จุดนะครับ ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมผมดูว่า ถ้าสมมติว่าผมเริ่มเล่นใหม่ๆนะ ผมจะเล่นจาก พิมพ์ของวัดสนมลาวนะครับ เอาเนื้อ แต่ละยุคให้เข้าใจก่อนนะครับ แล้วค่อย ไต่เข้าไปเล่นเนื้ออาถรรพ์นะครับ หรือเนื้ออาสุภานะครับ เห็นไหมเนี่ยได้ดูจากเนื้อดินก่อนครับ เนื้อดินเนี่ย เนื้อดินก็จะดูง่ายนะครับ เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ข้างเนี่ยจะเป็นขีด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 เลย อันนี้โดน เหมือนจะโดนสีมาหรือเปล่า ท้องโบนะครับท้องขนาดท้องโบ ก็ยังดูง่ายทำไมส่วนตัวผมมองดูง่ายครับเลขเลิกการ การกดข้างเนี่ยชัดเจนนะครับมีรอยปิ้นรอยอะไรขึ้นมานะครับ แล้วด้านบนจะเป็นตีศูนย์นะ เห็นไหม พิมพ์นี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ดูพิมพ์ชัดๆหน่อยแล้วกัน อันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ อ่าอันนี้พิมพ์ใหญ่นะ เห็นไหม พิมพ์ใหญ่ <coughs> เขาจะดูง่ายแล้วก็ พิมพ์เขาชัดเจนมากครับเนื้อเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ เพราะว่าเป็นเนื้อดินนะ แต่พุทธคุณนี่ ถ้าเป็นเรื่องของพระสูตรเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับในเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยนะ อ่ามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ต้องพระสูตรนะครับ เป็นพระที่หลวงพ่อบอกว่าใช้ดีนะครับ หลวงพ่อไม่ได้บอกนะครับผมบอก เห็นไหมมีขีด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  นี่ ด้านหลังเป็นพระสังกัจจายนะครับด้านหลังเป็นพระสังกัจจาย ด้านล่างจะเป็นเลขนะ อ่ามีเลขมี อ่าแล้วก็มีตีศูนย์หนึ่งที่ผมบอก พระสูตรก็เนื้อเห็นไหมเนื้อเข้าโซนเดียวกันเลยเนื้อเหมือนกัน แล้วก็ จะเป็น ถ้าพิมพ์สนมลาวก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ปลดหนี้ หรือว่าอ่า พิมพ์สามเหลี่ยมปรมัตถ์ เอ เอ ก็ต้องเนื้อนี้นะครับ อันนี้คือส่วนตัวที่ผมดูนะ ก็สมมุติว่าเขาจะพ่นสียังไงก็ช่างอ่ะถ้าสีลอกออกมาก็ต้องต้องเป็นเนื้อนี้นะ ก็ต้องเป็นเนื้อดินอย่างนี้นะครับอันนี้คือเป็นจุดจุดที่ซื้อขายเหมือนกันเลย ถ้าเราเนื้อดูเนื้อให้ยึด เนื้อที่เขาเล่นกันเนื้อแบบว่าเป็นพิมพ์ย่อยๆเนี่ย เราต้องยึดเนื้อพระสูตรไว้นะครับถ้าเป็นยุคของสนมลาวนะครับให้ยึดเนื้อนี้ไว้เลย อ่าถ้าจะสีหลุดลอกเนี่ยเราส่องเข้าไปเราเห็นอยู่แล้วในเรื่องของมวลสารนะครับ ก็อยากให้ทำความเข้าใจกันก่อน ก่อนจะซื้อก่อนจะอะไรก็ลงทุนแล้ว ลงทุนศึกษาจากหนังสือ อ่ามีหรืออินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับช่องทางหลายๆช่องทางให้เราศึกษาเยอะแยะมากมายนะครับก็ลอง ลองดูอ่าลองดูเอานะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้มาคุยอธิบายเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับพระสูตรกันหน่อยนะครับ พระสูตรเนี่ยอ่าพิมพ์นี้ออกวัดสนมลาวนะครับสร้างเมื่อปี ราวๆ สองห้าสามศูนย์นะครับแล้วก็พระสูตรเนี่ยหรือบางคนเรียกขุนแผนส่องกระจกนะครับ อ่าหลวงพ่อผินะเนี่ยสร้างพระสูตรไว้สองที่นะครับก็มี ที่วัดท่าเกยผมว่าไม่ใช่สองที่นะผมอาจจะเขียนผิดนะมีหลายที่นะครับ คือที่วัดท่าเกยอะคร่าวๆนะครับสองที่ที่ผมที่เราจะเล่นและเห็นได้ชัดนะครับก็มีท่าเกย กับวัดสนมลาวนะครับ โดยที่วัดท่าเกยเนี่ยจะมีแค่พิมพ์ อาจัมโบ้นะครับแล้วก็มี มีพิมพ์จัมโบ้นะหลักๆเลยที่เราเห็นกันแต่เป็นจัมโบ้ใหญ่นะครับพระสูตรจัมโบ้ใหญ่ ส่วนวัดสนมลาวจะมีอยู่ถึง อ่าหลายพิมพ์หลายพิมพ์เลยนะครับ อ่าสี่พิมพ์หลักๆก็จะเป็น อ่าพิมพ์จิ๋วพระสูตรจิ๋วนะครับจิ๋วก็คือเล็ก แล้วก็ต่อไปก็เล็กเล็กก็ไม่ได้เล็กมากนะครับ แล้วก็มีขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับ อ่า แล้วก็พระพิมพ์เนี่ยพระพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นพระพิมพ์ต่างๆของหลวงพ่อนะครับเขาไม่นิยมให้ยืมกันใช้นะครับ อ่าส่วนมากจะเป็นเช่าแล้วก็ใช้ของใครของมันนะไม่ไม่ควรที่จะยืมกันนะครับ แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่บูชาของหลวงพ่อผินะนะครับ อ่ามักจะมองหาเกี่ยวกับ เครื่องรางก็อย่างที่ผมบอกว่าอันไหนใช้ดีก็จะมีเกี่ยวกับดาวยุคต้นนะครับ หรือปลักขิกอะไรอย่างนี้นะครับที่จะที่จะโดดเด่นและมีพุทธศิลป์ที่สวย อ่าแล้วก็ <coughs> ผมมองว่า ถ้าเป็นพระสูตรเนี่ย ราคาก็ไม่ได้แรงนะครับราคาย่อมเยาแล้วก็ ถือว่าเขาสร้างออกมาเยอะนะแต่ว่าต้องดูดีๆนะสร้างออกมาเยอะแต่ก็ต้องดูดีๆ เป็นพระพิมพ์ที่ ใช้ดีแล้วผมก็ใช้มาก่อนนะครับ อ่าเป็นแนว เมตตานะครับสายเมตตาแคล้วคลาดนะครับเมตตาแคล้วคลาดนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวผมมองว่าเป็นพระพิมพ์ที่สวย แต่บางชิ้นก็อาจจะโดนโดยการใช้งานหนักมาครับอาจจะมีกระเทาะบ้างนะครับหน้าหายบ้างนะครับตามอายุนะครับตามอายุของเนื้อพระแล้วก็ตามเจ้าของเก่าที่เขาใช้มานะครับว่าเป็นประมาณไหนนะครับ ก็พระสูตรเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรนะครับพระสูตรเนี่ยช่วยในเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ถ้าพิมพ์ใหญ่เนี่ยคุ้มภัยได้ถึงสิบสองคนนะครับ อธิอธิษฐานเนี่ยขอกับองค์พระสูตรเนี่ย แล้วท่านจะได้สมความปรารถนาเลย ในสิ่งที่ท่านต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องของการ คุ้มครองป้องกันการเดินทางนะครับ หรือจะด้านเมตตามหาเสน่ห์ ก็ได้ครับ เพราะหลวงพ่อลงลงรัก อ่าลง คาถาอาคม เหมือนกันนะครับ เรื่องการงานการเงินโชคลาภนะครับ มีทั้ง มีพร้อมครบครันอยู่ในพระของสังกระจายนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ สังเกตง่ายๆนะพี่นะทำไมหลวงพ่อถึง อ่า เวลาทำพระพิมพ์อะไรต่างๆของเขาเนี่ย จะต้องมี พระสังกัจจายรู้ไหม เพราะว่าพระสังกัจจายเนี่ยเป็นพระที่มาด้วยของความโภคทรัพย์อุดมสมบูรณ์นะครับทำไมคนจีนถึงนิยมกราบไหว้บูชาพระสังกัจจายนะครับ เพราะว่า เป็นพระที่ ทรงอำนาจในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ความ อิ่มหนำสำราญเรื่องเงินทองนะครับ ทรัพย์สมบัติเนี่ย <coughs> ต้องพระสังกัจจายนะครับ พี่ลองสังเกตดีๆนะครับ <coughs> ตามวัดที่จะมีพระสังกัจจายเนี่ย เราควรไปกราบไหว้นะครับ ถ้าถ้าบนขอในเรื่อง โชคลาภแล้วก็เงินขัดสนนะครับ ผมแนะนำว่าพระสังกัจจายเป็นหนึ่งสิ่งเลยที่ตอบโจทย์นะครับ และยัง อยู่ในหลังพระสูตรด้วย ก็แสดงได้ว่า พระสูตรนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภด้วยนะครับ เพราะว่ามี พระสังกัจจายอยู่ด้านหลังนะครับ อ่า ก็จะแฝงไปด้วยปริศนาธรรมที่หลวงพ่อ ได้ทำไว้นะครับ อ่า ส่วนในเรื่องของ อ่า ส่วนในเรื่องของการใช้นะครับ ก็ คาถาก็จะพื้นฐานนะครับ อาหังสุกโตปินะปิยะทะโลอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นการท่องที่ ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็ ทำแล้วก็ต้องหมั่นทำบุญให้หลวงพ่อ แล้วก็วัตถุมงคลด้วยนะครับ ก่อนจะใช้เกิดผลนะครับ ก็เราก็ต้องให้เป็นผู้ให้ก่อนนะครับ <coughs> ก็ถือว่าวันนี้ผมมี เอาพระพิมพ์พระสูตรมาให้ดูนะครับ พอ หอมปากหอมคอนะครับ ถือว่าเป็น พระพิมพ์ที่นิยมเลยไม่ว่าจะต่างชาติแล้วก็คนไทยนะครับ ชอบ เช่าหาแล้วก็นำไปบูชาและใช้เกิดผลดีมากครับ ราคาอยู่แค่ พันนิดๆนะ ถ้าเป็นพระสูตรใหญ่นะครับ พันนิดๆนะ ไม่ได้ข้าม แพงขนาดนั้นนะ แต่ถ้าเป็นจัมโบ้ก็จะราคาอยู่พันกว่าบาทถึงสองพันนะครับ อันนี้คือราคากลางที่ผมเคยขายนะครับ ไม่ได้อ้างอิงจากใครทั้งนั้นนะครับ ส่วนมากนะครับผมจะบอกให้ว่าราคา ที่ผมขายอยู่นะพระสูตรจิ๋วนี่อยู่ที่สามร้อยนะครับ พระสูตรเล็กอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับ พระสูตรกลางอยู่ที่ห้าร้อยถึงหกร้อยนะครับ พระสูตรใหญ่อยู่ที่ความสวยเลยตั้งแต่หกร้อยถึงพันสองนะครับ จัมโบ้ผมขายอยู่ที่พันห้าถึงพันแปด อันนี้คือราคาส่วนตัวของผมที่ผมขายนะครับ แล้วก็ขายได้จริงนะครับ อ่า ส่วนตัวราคาเนี่ยมันไม่ได้ฟิกอยู่แล้วว่ามันจะต้องเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า อ่าใครที่ เจอหรือจะเช่านะครับ นี่คือราคาราคากลางส่วนตัวผมนะ เอ้ยเผื่อจะเจอซื้อเข้าอ้าว พระสูตรจิ๋วเนี่ยน้องเขาบอกสามร้อยพี่ก็ซื้อประมาณสองร้อยหรือร้อยห้าสิบนะครับ พระสูตรพิมพ์กลางก็ซื้อได้อยู่ราวๆสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบนะครับ พระสูตร พิมพ์ใหญ่ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าสวยหน่อยก็ให้เขาสักสี่ห้าร้อยหกร้อยนะครับอ่า มันก็จะไม่น่าเกลียดนะครับถ้าเรารู้ราคาแล้วก็ไม่ได้ต่อพ่อค้าจนน่าเกลียดนะครับพ่อค้าก็ต้อง อ่ามีมุมแล้วก็มีราคาในใจนะครับก็อย่าไปต่อเขามากหรืออะไรมากนะครับส่วนพ่อค้าก็ต้องมี มีการให้แก่ลูกค้าบ้างครับมันเข้าเนื้อได้แต่ว่าก็ได้ใจลูกค้านะครับวันหลังเขาก็จะมาอุดหนุนใหม่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับราคาก็ อยู่ที่ความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายเลยว่าเอ้ยมันจะจบลงกันยังไงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ <coughs> ก็เล่นกันอยู่ในหลักในเกณฑ์นะครับอย่า ถือกับงมงายนะครับเพราะว่า อ่าพระเนี่ย มาช่วยแค่ในเรื่องของหนุนดวงชะตานะครับแล้วก็ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมานิดหน่อยนะครับในเรื่องของ อ่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับแต่ว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตในประจำวันนะครับเราควรมีสติแล้วก็ หมั่นทำตัวเองให้ดีนะครับมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในเรื่องของพุทธคุณของเครื่องรางก็ให้เขาช่วยในส่วนเครื่องรางนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวันนี้ก็ได้มาสรุปเกี่ยวกับ อ่าพระสูตรนะครับว่าเออพุทธคุณเป็นยังไงนะครับสร้างวันสร้างจาก ที่ไหน อ่าสร้างปีอะไรนะครับก็เป็นเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับขอให้ พี่ๆทุกคนอ่าได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ย้ำอีกหนึ่งเลยนะครับ พระสูตรนะครับพี่จำพิมพ์เนื้อนี้ไว้นะครับ เนื้อจะต้องออกสีแดงครับ สีแดงน้ำตาลอย่างนี้นะครับ ถ้าไปเจอพิมพ์อย่างนี้นะครับก็ควรที่จะเก็บไว้อ่า แต่ถ้าผิดพิมพ์ อ่ามันมันมีหลายแบบนะ <laughs> ก็ระมัดระวังกันดีๆด้วยศึกษาก่อนก่อนจะเช่าหานะครับ ก็วันนี้นะครับ อ่าผมพูดผิดหรือพูดถึงใครขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อใครเลยนะครับก็ ขอบคุณเฮียทุกคนเลยนะครับที่คอยเอ็นดูผมเช่าหาผม แล้วก็อุดหนุนผมสิบบาทยี่สิบบาทเป็นค่าขนมให้ผมอ่ามาเผยแพร่ต่อนะครับก็เฮงเฮงรวยๆได้คืนกันร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ